สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีนะครับปลด Gmail นะครับเป็น oppo reno 2F นะครับ ปลดวิธีแบบโคลนนะครับ มันจะง่ายและก็เร็วครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนทำการต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ วิธีนี้จะเร็วและก็ไม่ต้อง install อะไรให้มันยุ่งยากครับ หลังจากต่อ Wi-Fi แล้วทำการ เปิดโหมดคนพิการนะครับ โดยกดปุ่มลดเสียงกับเพิ่มเสียงพร้อมกันนะครับ กด Turn on นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับ เอาไม่มือไปโดน วาดรูป L กลับด้านนะครับ
Talkback off. Talkback needs to use 3. Allow Android. Use voice commands to control TalkBack.
กด Use Voice นะครับ
Here are some things you can say.
พูดคำว่า Google Assistant นะครับ
Copy, read from, use
Google Assistant
Google. Type mode, button.
กด ปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยครับ
Try typing, timer, edit box.
แล้วก็ปิด โหมดคนพิการนะ
Showing English US QWERTY keyboard.
ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงพร้อม กันครับ
Double tap and hold to long press. Talkback off.
จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Open Setting นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เลือกมาที่ Home Screen and Display นะครับ Home Screen Layout 4x6 ครับ เครื่องจะเข้ามาในโหมดนี้แล้วนะครับ เลือกมาที่ Truth นะครับ กดเข้ามาเลยครับ Clone Phone ครับ Edge and Con ครับ Arrow ครับ แล้วก็กดว่า New Phone นะครับ Import Data ครับ and Android Phone ครับ Next ครับ เครื่องจะขึ้นมาที่สแกน QR Code นะครับ ให้เพื่อนเอามือถืออีกเครื่องหนึ่ง อันนี้คือไปเอาจากไหนก็ได้นะครับ เครื่องนี้ แล้วก็เข้ามาที่นะครับ ไปที่ Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Clone Phone Oppo เนี่ยครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว Oppo Clone Phone ลักษณะรูปนี้นะครับ ให้เพื่อนในการดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมถอนติดตั้งไปก่อน ทำการติดตั้งครับ เปิดนะครับ ยอมรับนะครับ ตั้งค่านะครับ เข้ามาเปิดอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวนะ มันชอบแอบๆอยู่หน่อย ไม่เจอเอาไหมการตั้งค่านะครับ เนี่ยนะครับ เปิด แล้วก็ถอยหลังกลับมานะครับ แล้วก็เปิดเหมือนเดิมครับ แบ็กกลับครับ เริ่มการย้ายข้อมูลนะครับ ขณะใช้แอปครับ อนุญาตครับ อนุญาตครับ ทำการสแกนที่โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ จะทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ กดตกลงครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้มาที่แอปนะครับ อันนี้เอาออกให้หมดเลย เอาแอปที่ข้อมูลน้อยๆก็ได้ครับ ผมเอาแค่เป็น นี่ก็ได้ โอเค กดเริ่มมีข้อมูลครับ ทำงานต่อครับ เครื่องจะทำการโคลนแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะ ง่ายและเร็วครับ แล้วไม่ต้องไปโหลด อะไรเพิ่มนะครับ โอเค เครื่องนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดได้เลยครับ Get Start นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ปลดเรียบร้อยแล้วครับ